ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยลด50%แก
อันนี้เอามาฝากน้องเจนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะสีอะไรเอ่ย
เดี๋ยวนะ
นี่แม่ดูสิ
สีชมพู
โอ้ยรู้ใจ
สีชมพู
ขอบคุณครับมีเสื้อข้างนอกให้ด้วยเหรอ
มีด้วยค่ะ
อุ้ยอยากใส่เลยอ่ะได้ไหมอ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
อะไรอะมึง
หนูไปใส่เลยได้ไหมเนี่ย
อุ้ยน้องเจน
อะไรอะ
หนูเป็นคนเห่อของมันนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ย
ค่ะแม่
อุ้ย ก็จะอะไรประมาณนี้ละค่ะ
รู้สึกมั่นใจค่ะแม่ได้ค่ะเพื่อน
อ่ะบูมค่ะ โอ้โหมันยืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
ยืดได้ค่ะ
่
เพราะว่าผ้าเราเป็นผ้าที่แบบ
มึงกูจะกด cancel เอาไหม
ยืดสุดๆ
เออ
เออเดี๋ยวไปใส่
นี่ค่ะ เชื่อบูมเถอะนะคะแม่แม่ว่าไงดูสิ ว้าวนะแม่ดูสิทุกคนยืดได้เลยนะคะ
เห็นไหมล่ะ ใช่ค่ะ
นี่สำหรับคนที่มีหน้าอกแบบบูมนะคะ
ถูกค่ะไม่มีหน้าอกก็ใส่สวย
เออ
เพราะว่าวันนี้เรานอกจากราคา 1,190 แล้วเราเหลือ 599 แล้วนะคะ
จ้ะ
ซื้อบาร์เราก็ยังแถมฟองน้ำด้วยนะคะ
โอ้ย
อ๋อมันต้องมาด้วยกัน
ว้าว มันมหัศจรรย์มากแม่โอ้โห
อ๋อมันมาด้วยกันเหรอ ก็คือถอดเข้าถอดออกได้
คนอื่นซื้อบาร์แถมบาร์แม่ซื้อบาร์แถมฟองน้ำนี่ค่ะเป็นโปรโมชั่นของพี่แต้วณฐพรนะคะ
โปรโมชั่นค่ะ
สุดๆเลยค่ะซื้อบาร์แถมฟองน้ำไม่มีที่ไหน
ซื้อบาร์แถมฟองน้ำค่ะ
ปกติเป็นคนชำแหละออกเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าซื้อช่องแม่ไม่มีแถมบาร์ใช่ไหมไม่แถมฟองน้ำนะ
ไม่แถม ซื้อที่นี่เท่านั้นแถมฟองน้ำ
เออซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะแถมฟองน้ำ
ไม่เขาดึงออกมานี่เขาจะมีใครว่าอะไรไหม
ไม่ได้ค่ะแม่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ดึงนี่ไม่ดึงให้ดูว่ามีอันนี้
อ๋อดึงโอเคนี่ไง ก็จะบอกว่านี่ค่ะเขามีบราที่ตัวไอเนี้ยค่ะฟองน้ำที่เสริมด้วยนะคะ
yes ค่ะแม่ ค่ะ
up cup นะคะ แล้วก็แบบ support curve ทุกอย่างเลยดูแบบสวย
ว้าวโอ้
ใส่แล้วก็คือความไขว้อ่ะน้องบูมช่วยดูนิดนึงนะคะ
ค่ะแม่มา
นี่เห็นไหม
นี่
คือ
ขอเปิดขอเพลงแอโรบิกค่ะมาค่ะ
ค่ะ
จะออกกำลังกายให้ดูจะสาธิตให้ดูค่ะแม่
คือต่อให้ตัวมีพุงมี curve มีอะไรขนาดไหน มันก็จะยังดูเพรียวนะคะ เพราะว่าเขามีแบบไขว้หน้าแบบนี้ก็จะช่วยพราง
ค่ะแม่ ดูสิค่ะแม่
พรางอะไรก็ไม่รู้ ใช่ค่ะ
แม่
อะไรแบบนั้น อันนี้เขาใส่ลงน้ำได้ด้วยนะ
จริงเหรอแม่
ใช่
ว้าว
ก็คือคุ้มมากๆออกกำลังกายก็ได้
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะบอกกำลังกายต่อ
อ่ะเนี่ยช็อตเลย
เออเอา มาค่ะ ได้ค่ะแม่มาออกกำลังกายกับลูกค่ะ
เอาแล้วเหรอคะ
เป็นบาร์ออกกำลังกายค่ะ มาค่ะแม่
ฟองน้ำ เห็นไหมนี่ยืดหยุ่นยืดหยุ่น ยืดหยุ่นสุดๆเราต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเราทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ มาแล้ว
สวยมาก
เออ
สวยมากกระชับมาก
น่ารักมากน่ารักมากชอบไหมอะชอบไหม
กระชับมาก
น้องเจนนี่อันเนี้ย
ปิดเสียงปิดเสียงแม่น้อย
เออแม่ เออ
คือใส่ออกกำลังกายแล้วใส่ว่ายน้ำได้ด้วย
เออ อ๋อ
ค่ะแม่เอาแม่ขึ้นมานั่งเอาแม่ขึ้นมานั่ง
เพราะว่าผ้าเขาอะผ้าเขากัน UV กัน
เดี๋ยวเข่าด้าน
UV ค่ะ แล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ แห้งไวด้วยแล้ว
อ่
ค่ะ
ก็กลิ่นไม่อับ
า
เพราะฉะนั้นก็เป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็คือเนี่ย599เอาไปใช้ออกกำลังกายก็ได้
ค่ะ
วิ่งก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ทุกอย่างเลยใส่ถูพื้นที่บ้านก็ได้ค่ะ
หรือว่าใส่เป็นแบบว่าข้างใน ถูก
โอ้โหมันไม่ได้ถูแค่พื้นสีเสี้ยนตำเลยนะแม่
<laughs> ก็คือการออกกำลังกายเหมือนกัน ก็วันนี้เรามีทั้งหมด 5 สี มีสีขาว สีดำ
ไหนพี่ดาไปไหนล่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มีเนวี่ก็คือสีน้ำเงิน
อ่า
แล้วก็สี แดงมะเขือเทศอันนี้ค่ะ
ค่ะ
กับสีฟ้า ซึ่งสีฟ้าเป็นอะไรที่ชอบมาก ๆ เลยอะ
1 นาทีสุดท้ายเร็วๆกดกันเลย
มีทั้งหมด 5 ไซส์นะคะก็ไม่เคยทำราคานี้มาก่อนเลยจริงๆได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่แต้วขยับมานิด
เป็นบาร์ที่ยืดยืดไหมใส่แล้วกระชับเนาะ
ยืด
ใช่ค่ะแม่
กระชับมากรู้สึกสบายตัวมากค่ะตัวนี้
ค่ะ ฝากด้วยนะคะใครอยากออกกำลังกายกำลังจะแบบหาชุดว่ายน้ำไปเที่ยวปลายปีนี้
เลิศ เอ อ
หรือว่าแบบอยากจะแบบเริ่มออกกำลังกาย หรือว่ายังไม่เคยมีนะคะ อยากให้ไปลองจริงเพราะว่าเขาใส่สวยใส่ไปเที่ยวก็ได้อะ
เนื้อผ้าดีกระชับนะคะแล้วก็ไม่ยืดไม่ย้วยนะคะใส่แล้วสบายตัวเนื้อนุ่ม
ใช่ค่ะ
จริงๆเลยแล้วก็นี่เชื่อเลยว่าทุกคนใส่แล้วแบบว่าถ่ายรูปกันเนาะ
ใช่ มันน่ารักมาก มันน่ารักจริงๆ
ใช่เขาบอกว่า XL หมดเหรอคะ
XL หมดเหรอคะ
อืม อ่ะ ต่อไปตัวไหนคะพี่แต้วเหลืออีกตัวหนึ่งสุดท้ายตะกร้า
สุดท้ายแล้ว
ตะกร้า
พร้อมไหม
เนาะ
มาแล้วจ้า
คะ
ตะกร้ามาแล้ว โอเค
โอเค
ขึ้นได้เลย
เรากลับมาที่
โอเค
Hakna กันต่อของ Baby Bright นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบบ จึ้ง
จ้ะแม่
ตัวสุดท้าย
ตัวยกกระชับเพราะว่ามาร์คเขาเป็นมาร์ค 3D เป็น net gel ค่ะคุณพี่ขา
จ้า โอ้โ
ค่ะ
คือ
ห
หน้าห้อยขนาดไหนก็สามารถดึงขึ้นไปถึงดาวอังคารได้เลยจริง
โอ้ my god แม้
โอ
ๆจริง
่
I would like you to try น้องบูม
โ
yeah
so I will try ให้
ห
you do first นะ
โอเค my god เดี๋ยว
This is นะคะ the
โอ้เย
Origia Lifting full face
กูจะพูดว่า อี
โมโงเยแบบว่าคนแบบว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอเย
โอ้ย อ่ะ
ว้าว Amazing
ถ้าใครไม่เคยเห็นก็จะแบบ งงกับนวัตกรรมของเขามากว่า
อันนี้โปรยังไงคะ
oh my god อันนี้ก็คือ
แม่ให้โปรกันเร็ว
กล่องละ 390จ้ะ
ฮะ
ตอนนี้ลูกค้ากดได้เท่าไหร่อ่ะ
กล่องละ 390
เหมือน894อยู่ปะคะ
ทำไม 894อยู่อะคะ
นะคะ
แม่ โอ้ my god
ให้เวลาด้วยเห็นไหมมันมีความแบบ innovation อะมีความแบบนวัตกรรมมากค่ะลูกค้า
โอ้ยหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะแม่เนี้ยเออ
เคยเห็นปะ จริงเหรอ
จริง
รอราคานะทุกคน
เดี๋ยวรอราคานะคะ
รอราคาก่อนโอเค
วันนี้พี่แต้วมากับมาอีก1 นาทีราคามาเดี๋ยวเราค่อยจับเวลาตอนราคามา
โอ้โห
ได้ได้ได้
ปกติ 894 บาท
ใช
ใช่ตอนนี้ก็คือเหลือ390 เท่า
่ โอ้โ
โอ
นั้น
ห้
ยเอาละเอาละแม่จะดึงแล้วแม่จะดึงแล้ว
แม่จะดึงแล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บขอบคุณก่อน นี่
อื
ปึ๊บ
ม
คือมาเขาจะมีความแบบ หนึบอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยเลิศว่ะเจ้
ใส่ตะกร้าไว้ทุกคนเดี๋ยวราคามาแล้วยืนยัน
ก็คือเจ๊ไม่อยากพูดมากอ่ะเจ๊อยากทำให้ทุกคนได้ดูเลย
โอ้ย
เออ
เจ๊จะทำทุกคนได้ดูแล้ว
อย่า อ่ะ
สวยอ่ะแล้วมันมีเป็นตารางตาข่ายอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นแบบมันเป็นเน็ตเจลสามมิติ
อ๋อมันเป็นเน็ต
ใช่ค่ะ
อุ้ยรถอ่ะ
อันนี้เอาไปตีแบดมินตันได้ไหมเนี่ย
เนี่ย ได้เลยค่ะลูกเอ้ย นี่มันก็คือดึงขึ้นไปได้เลยน้อง
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยอันนี้ชอบจัง
โอเคไหม
เนี่ย ยกปุ๊บ
โอ้เลิศ
อุ้ย
อุ้ย
เลย
บุญบาปแม่
อ่ะ
เกิดมาไม่เคยเห็น
ว่ามา ใช่ไหมล่ะ
โอ้ ยบุญตาอีบูมแม่จะเว้ย
นี่ นี่นะคะทุกคนฟาบ
อุ้ยอันนี้ดี
ฟาบ
มึงเคยเห็นเหรอแบบเนี้ย
อันนี้ชอบไม่เคยเห็น
นั่นไงกูว่าละ
อันนี้คือจึ้งมากจริงๆทุกคน
โอ้ยแม่
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอ่ะ
จริงครับแม่ขอโทษนะครับแม่
มึงกูบอกว่านึกถึงวันที่เราใช้วันแรก
ฮะ
เคยมาร์กหน้าลูกค้าผิดด้านค่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็ทิ้งตัวมาร์กใช้กระดาษมาร์ก
เนาะ อะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆ
ใช่ครับแม่
ภูมิใจจังเลยค่ะ
แต่บูมใช้ทุกวันนะแม่
อุ้ยอันนี้ดีจังเลยค่ะทุกคนอยากให้ดูนะคะนี่ดูดูดู
ดีดี
นี่ไม่ได้ติดแค่หน้าติดยันผมมาทุกคนนะดู
เออ มันเหนียวมากมันก็คือเกาะไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แม่มันเหนียว
โอ้โหอันนี้คือแบบว่าได้เต็มๆแน่ๆเพราะเหนียวจริงๆทุกคนคะตอนนี้นะคะราคาขึ้นมาแล้วที่390
ใช่
โอ้ my god
บาท
6 ชิ้นค่ะ6 ชิ้น390 บาท
โอ้โห
อันนี้เหมือนไปผ่าฟันคุดมาเหมือนกันเนาะ
แม่ เป็นลูกค้าอยู่แต่บูมชอบมากเลยแม่
น่ารักจังเลยอ่ะเราน่ารักจังเลยโอเค
โอ้โหแม่ดูสิอุ๊ยพีโทนเหรอแม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตปึ๊บ
แม่ถ้าดึงขนาดนี้ซิลิโคนจะทะลักไหมแม่
<laughs> ก็ไม่แน่เพราะว่า
แกอันเนี้ยสัมผัส
เขาดึงจริงๆไง
คือสัมผัสได้เลยว่าอันเนี้ยคือจึ้งเพราะว่าตั้งแต่เราขายมาร์กกันมาไม่เคยเห็นมาร์กแบบนี้
ไม่เคยเห็นอันนี้
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนพี่เป็นพรีเซนเตอร์แบบเห็นครั้งแรกก็ว้าวเหมือนกันนะว่าเฮ้ย ผิวก็กระชับกรอบหน้าฉันก็จะกระชับเหมือนกันสิอย่างนี้ไปเลย
จริงเหรอแม่รสนะ
นี่ไง
เป็นการยกกระชับเลยนะหนู
ใช่ยกไปในตัวเลย นี่ฉันเหมือนเล่นกลให้ทุกคนดูอยู่ในตอนนี้
โอ้โห ใช่แต่แม่เซียนนะแม่ดูเซียนนะ
อะไรใหม่ๆไงพี่
ก็ใช่ไงนี่ไงเพราะว่าเราทำทุกวันไง
เรามาจับเวลากันนะคะราคามาแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคน
เออจับเวลาค่ะ
ก็ดึงไปเลยค่ะปั๊บ
อยากซื้อตะกร้าไหนย้อนหลังหรือว่าอยากช้อปปิ้ง ตะกร้านี้ก็กดได้
and the ปั๊บ
เลิ
เลย
ศ
and the โป๊ะโป๊ะนี่ไงปุ๊บ
เลิศนะแม่ดูสิ
โอ้ตอนนี้ทุกคนในห้องส่งประมาณ500คนอยากใช้
จริง
เพราะว่าอยากสวยแบบพี่แต้ว
It's so good ค่ะ แล้วก็
ได้ดูเหมือนไปทำคางเรียวมาเลย
จริง เพราะว่ามันจะกระชับ มันคือมันกระชับทั้งแบบผิวด้วย แล้วมันก็กระชับแบบกรอบหน้าเราขึ้นไปด้วย
อืม
อันเนี้ยพี่จะใช้เวลาพี่ไปแบบ
เอาคืนนี้หนูเอาไปใช้ดีกว่าเก็บ
เอาเลยใช้เลย เวลาแบบไปทำหัตถการอะค่ะ
มึงคืนนี้จะใช้ตัวนี้
อืม
เวลาทำหัตถการเราก็ผิวเราก็จะ burn ถูกปะ
ที่รักนี่มันเป็นการนวัตกรรมยกกระชับ
แล้วเด็กครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นข้างบน
โอ
อัน้นี้แฟนเจนนี่ค่ะ
นี่กันนะ อย่าบอกนะว่าเห็นผ่าน
แต้วนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ไม่อย่าบอกว่าเห็นผ่านมาร์กเน็ตก็คือแบบโอ้โห
สวยมากเลยอ่ะ
หรอ
นะครับ
ถ้าแกะออกมาจะขนาดไหน
นั่นน่ะสิ ใช่แล้ว
เร็วๆค่ะ4 นาทีนะคะ
390 ค่ะ ก็คือแผ่นละ60เท่านั้น 65 65
อืม อืม
แม่ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะแม่ยอดแม่เขาดาว7
ใช่ค่ะ
ล้านไปด้วยกัน แม่เขาอยู่ที่
อันเนี้ย
เอาไปกี่ล้านแล้วนะแม่
เหมือนเราทำ Oligio อะเหมือนเราทำ Origi Up อะเพราะเขาชื่อ
เออ
Origi Up Lifting Full Face Net Gel Mask นะ
โอ้โห
เวลาเรายิ่งไปทำใช่ปะแล้วเราก็กลับมาทำอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะแบบยิ่งจึ้งเข้าไปอีก
เออเลิศ
ค่ะ อยู่นั่งดูเพลินมากเลยหนูชอบมาก
เนาะ
ลองนะต้องลอง
ได้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้จัดการ
ปึ๊บปึ๊บ
ยกขึ้นเลยทุกคนมันติดกัน
สรุปคำแก้วมีงูไหมแม่
มีงูค่ะ
สรุปคำแก้วมีงูใช่ไหม
ใช่
เออคำแก้วน่าใช้มากเขาบอกว่าถูกมากปกติแผ่นหนึ่งเป็นร้อยเลยพี่ขา
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกต้องอ่ะขอ
โอ้โห
เอาลองถอดแล้วเป็นไง
ถอดแล้วถอดแล้วถอดก่อน
เขาบอกว่าขายแบบคำแก้วหน่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ขายแบบคำแก้วหน่อยแม่
อุ๊ย
นี่ก็คำแก้วแล้วเนี่ย
ขายแบบคำแก้วขออนุญาตนะคะพี่จ๋า
อีลุงตุงนางเพราะว่ามันเหนียวจริง
ไม่เวลามาก็อาจจะต้องใส่ไม้คาดผมนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันจะได้ติดแบบว่าจริงจัง
โอ้เลิศนะแม่
นะลองนะบูมบูมไปลองบูมไป
เนี่ยความผู้หญิงเนาะ
ได้ค่ะเจ๊
ลอง
ความเป็นผู้หญิงมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายอะ
อืม
มันเนี่ย
ถอดก่อน
มันต้องนู่นนี่นั่นนะแก
ไม่แต่ไอ้ตรงๆความเป็นผู้หญิงไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะมันเฉพาะเจนนี่คนเดียวไงแต่บูมอะเป็นผู้หญิงแล้วชีวิตง่ายมากค่ะแม่
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ดูสิบูมเซ็กซี่มาก
อันนี้เถียงไม่ออกเลย
เขาบอกว่าใส่เสื้อแบบนี้ก็คือนั่งแบบอันนี้ทันทีเลย
7 ล้านแล้วค่ะ
โอ้ย 7 ล้าน
7 ล้านค่ะ
อ่ะ2 นาทีสุดท้ายจะเอามาร์กไหนหรือว่าเอาเป็นเสื้อพี่แต้วก็กดได้เลย
อันไหนก็ได้แต่ว่าทุกกล่องของ Baby Bright อย่าลืมว่าเรา
แล้วดูหน้าพี่แต้วดีหลังมาร์กขออนุญาตนะคะพี่โอ้โหฉ่ำเลยบูม
กูถอดเนี่ยกูรอให้แกออกเดินออกไปก่อนเพราะกูกลัวถอดมาแล้วหน้ากูดูไม่ได้อะ
ถอดหน่อยถอดหน่อย
มึง
ไม
ถอดหน่อ่ย
เข้าใจไหม
มันดีสำหรับทุกคน
คือมาตรฐานมันสูงมากอะมาตรฐานพี่แต้วสูงทำไว้สูงมาก
มันดีสำหรับทุกคน
มันดีสำหรับทุกคนจริงๆ
อืม
อืม
ค่ะ แล้วแถมอันนี้ไปด้วย มาร์กเสร็จก็ใช้อันนี้ต่อเลยแต่งหน้าต่อปุ๊บ
อืม
ไปต่อได้
ใช่ นี่เขาบอกว่าอะไรกันบ้างผิวใสมากค่ะ ตกแผ่นละ55 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เออขายแบบสร้อยฟ้า5ภาษาคือ
อุ้ย อ๋อเคยละคร
ตำนาน
อ่ะลองดูสิคะ
พี่จะพูดเลยอุ๊ยพูดไม่ได้แล้วลืมแล้วต้องพูดว่าอะไรใครสอนอะไรสอนภาษาใต้สอนภาษาใต้
เอาเลยทุกคน
เออ
ทุกคน
วันนี้แต้วมีมากนะ
วันนี้แต่มีมากนะ
เออ มีไล่ยี่อ้อมาร์ค
ฮะ
มีไล่ยี่อ้อ
แปลว่าอะไรอ่ะอ๋อ
มียี่ห้อเดียวแต่มีหลาย
มีเยอะมีเยอะ
มีไล่ยอ
สูตร
กดตา
กตา
ได้สวยเหมือนแต้ว
ได้ช่วยเหมือนแตว
อีพวกไม่มีแฟน
มีไม่มีแฟน
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เออ
อ่ะ
อะไรอย่างนั้น
เขาบอกว่า sport bra พี่แป้วเคยซื้อมาทรงสวยมาก
อ่าเห็นไหมล่ะ
พี่แต้วพี่แต้วโอ้โห
อันนี้ผมต้องบอกก่อนแม่ด้วยความที่หนู
อันนี้คือทุกคนยังกดได้อยู่เหรอ
ยังกดได้ค่ะเนี่ยค่ะเหลืออีก1นาทีสุดท้าย
ยังกดได้อยู่ค่ะ เห็นไหมล่ะ
ซื้อ sport bra แถมฟองน้ำค่ะ
ด้วยความที่บูมมีหน้าอกอะค่ะแม่แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูมั่นใจ
ก็เก็บกระชับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่หนูรู้สึกว่าหนูเก็บกระชับมากค่ะแม่ดูสิ
เนี่ย
ได้กี่แผ่นคะพี่แต้วสีม่วงกันตัวเนี้ย
สีม่วงได้6ค่ะ
เออ
เออ
390 6แผ่นแล้วก็แถมอันนี้ด้วย
โอ้โหแถมอีกแล้ว
เอ็กโซไว้ใช่
ก็คือใครซื้ออะไรก็แล้วแต่จะได้อันนี้ตลอด
เซรั่มหน้าเด็ก ถูกต้องก็จะสวยแบบคนนี้
ทุกออเดอร์
แม่เขากดยกเลิกออเดอร์แล้วนะ
สวยแบบข้างหลังค่ะสวยแบบน้องข้างหลังสวยแบบน้องข้างหลัง
แม่แล้วค่ะ
ยอดดีมากค่ะขายดีมาก
เย้ขอบคุณนะคะตุนกันไว้ตุนให้ทันนะคะทุกคน
ขายดีมาก เชื่อคนสวยเถอะพวกเรา เขาสวยขนาดนี้เขาก็คงทำทุกวันอะ
<laughs> จริง
เนาะ
จริงมึง
ทำทุกวันจริงๆเพราะว่าไม่อยากหยุดสวย
แล้วแกบอกแล้วว่า พี่แต้วบอกว่าถ้าวันหนึ่ง3รอบได้พี่แต้วก็จะมาร์ค3รอบ
จริงค่ะ
อืม
อันนี้พูดจริงๆเลยวันนี้ก็มาไปแล้ว2รอบเพราะว่าเนี่ยนะ
เร็วๆค่ะอีก10วินะคะ
อู้
ตุนได้ตุนนะจ๊ะถ้าสมมติลงโปรนี้ปุ๊บเนี่ยราคาก็จะดีดไปเป็นราคาปกตินะจ๊ะ
ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยครบแล้ว
หมดเวลาเดี๋ยวมานับออเดอร์กันดีกว่า
เย้
เย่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 
ตัวมาร์กนะคะได้ทั้งหมดก็คือโอ้โห บูม
มึง
เท่าไหร่อ่ะ
ตัวม่วงอีกนิดเดียวเนี่ยนะ
พี่แต้วขายได้เกือบ3ล้านเลยนะ
หรอ
ใช
ใช่ค่ะแม่
่ค่ะ
ว้าวเย
ทั้งหมดออเด่อร์ก็คือ โอ้โห ตัวมาร์กได้ทั้งหมดนะคะก็คือ 7,832 ออเดอร์
ว้าว
ให้อีก 200ออเดอร์ค่ะจะได้ครบ 8,000
ใช่
เราจะเอาค่าคอมพี่แต้วค่ะ
<laughs>
อีก200ออเดอร์สำหรับมาร์กเร็วๆเอาให้ครบนะบูมเนาะ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
ใช่2 4 7โอเคเข้าใจได้ ครบแล้วอ่ะพี่แต้ว
โหแล้วเหรอ
พี่การเอาหาย
ไปไหนเอ่ย
ไปซื้อคอมมึงบัญชีจน
เดี๋ยวมาดูในส่วนของบราของพี่แต้วนะคะ ขายดีเหมือนกัน โห
พี่ปกติพี่เจ้าไลฟ์ขายของอย่างนี้ไหมแบบ
อืม
ไม่หรอ
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไลฟ์เล่นๆ
ใช
โอ้อันนี้นะ
เฉยๆใช่ไหม
่
คะได้ไปประมาณเกือบ 200,000 นะคะรวมยอดทั้งหมดเกือบ3 ล้านนะคะได้ไป 8,000 ออเดอร์ค่ะ
เย้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะไว้แวะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะแม่
มาใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
ขายดีมาก
มาอีกนะคะมันมี
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เลิศ
เดี๋ยวหนู
ไปไหน
อันนี้ยัง
เก็บให้ค่ะหนูเก็บให้
ต่อคะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
หนูเก็บให้
<laughs>
เดี๋ยวต้อง
โอ้โหมา
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
พี่บูมมาบ้าน
เชิญค่ะพี่เจนตั้งใจขายหน่อยนะคะ
โอ้โห
บุมขอร้องแล้วครับ
งงบูลลี่จัดจี้จุดอ่ะ
เดี๋ยวเปิดดวงให้ค่ะ
เดี๋ยวติดเกาก่อนมา แม่ติดเกาผม
ไม่มีหยอก
เอากระทะไฟฟ้ากับน้ำมันให้หน่อยไข่ด้วย ไข่ด้วย กระทะไฟฟ้าน้ำมันไข่
<laughs> ตั้งใจขายด้วย